สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายพร จะพาทำผัดไทย ส่วนประกอบยายพรเขียนไว้ให้แล้วเด้อค่ะเด้อ เทน้ำมันลงไปเลยพี่น้อง หม้อกระทะร้อนแล้ว ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอม ตามด้วยเต้าหู้ เต้าหู้ลวกก็เด้อค่ะเด้อ กุ้งยายพรก็ลวกแล้ว ตามด้วยเส้นเลยค่ะ ใส่น้ำนำพี่น้องหน่อยหนึ่ง ผัดจนเส้นอ่อนหรือนิ่ม ตามด้วยน้ำซอสสำเร็จปรุงเรียบร้อยค่ะ น้ำซอส น้ำซอสยายพรก็ปรุงเรียบร้อยนะคะเนาะ ตามด้วยไข่สองฟองค่ะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ มีกะหล่ำแครอทและถั่วงอกนะคะ ใครชอบผักอะไรก็ใส่ได้เลยค่ะ ตามใจตัวเองนะคะ เราก็รอไข่สุกจักหน่อยก่อนนะคะเนาะ เฮ็ดง่ายๆพี่น้องผัดไทยก็ได้ ยายพรก็ขอขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายพร ยายพรก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ คิดฮอดทุกคนล่ะค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง รวยๆทุกคนนะคะ ผัดไทยเฮาก็เริ่มสุกแล้วพี่น้อง เฮาไปเบิ่งการจัดจานกันเลยค่ะ อาหารจะแซ่บและอร่อยต้องจัดจานสวยนะคะ ผัดไทยในต่างแดนพี่น้อง